ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ภายใต้การบริหารงานของนางสุรัสวดี เลี้ยงสุพงศ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอสัตหีบ บุคลากรห้องสมุด นางสาวศิริทรัพย์ กิติภิญโญวัฒน์ บรรณารักษ์ นางสาวพรทิพย์ พลอยประไพ บรรณารักษ์อัตราจ้าง นายวรพล พันดี พนักงานบริการ รายงานผลการดำเนินงาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในไตรมาส สาม ของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอสัตหีบ แผนการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด สอง โครงการ สอง เมษายน วันรักการอ่าน เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมใจรณรงค์ต้านภัยไวรัสโคโรนา สาม โครงการบ้านหนังสือชุมชน สี่ โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า กิจกรรมห้องสมุดชายหาด หก โครงการห้องสมุดว้าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ Hour of Read จำนวนผู้ใช้บริการประจำเดือนเมษายน ถึงมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ คน จำนวนผู้ที่สมัครสมาชิก รวม เจ็ดสิบห้า คน สรุปจำนวนสมาชิกห้องสมุด รวม สองพันเก้าร้อยสิบเจ็ด คน จัดโครงการ สอง เมษายน วันรักการอ่าน เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมใจรณรงค์ต้านภัยไวรัสโคโรนา โดยมีการจัดกิจกรรมลงนามถวายพระพรออนไลน์ กิจกรรมไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กเรื่องการทำเจลล้างมือ การทำหน้ากากอนามัยแบบผ้า สาธิตการล้างมือ มีผู้เข้าชม สี่พันสองร้อยหกสิบ คน และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านออนไลน์ อาทิ พระราชประวัติ พระราชนิพนธ์ กรมสมเด็จพระเทพ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและแหล่งความรู้เรื่องโควิด สิบเก้า จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสืบสานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต้านโควิด สิบเก้า ทีม วี อาร์ โควิด Killer Second Team เข้าฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เข้าร่วมอบรมโครงการผลิตหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊กออนไลน์ เนื่องจากเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในเดือนพฤษภาคม ถึงปัจจุบัน ห้องสมุดมีการเปิดให้บริการและมีมาตรการป้องกัน ข้อปฏิบัติในการเข้าใช้บริการได้อย่างปลอดภัย ห่างไกลโควิด สิบเก้า หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่เข้าใช้บริการ สอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย สาม ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สี่ สแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะก่อนเข้าใช้บริการ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์วันฉัตรมงคล กิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ กิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประชุมเชิงปฏิบัติการ นิเทศติดตามผลการดำเนินงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันสัญจรครั้งที่หนึ่ง เข้าเยี่ยมชมบ้านหนังสือชุมชน กศน.ตำบลสัตหีบ การขับเคลื่อนห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอสัตหีบ ให้เป็นดิจิทัลไลบรารี โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ มีการผลิตนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน สัตหีบขุมทรัพย์แห่งความรู้ มีการผลิตสื่อส่งเสริมการอ่านในรูปแบบอีบุ๊ก เพื่อใช้ในการศึกษาและเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ โดยเผยแพร่เนื้อหาห้องสมุดว้าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลงบน ไลน์ Official ยี่สิบสี่ Hour of Read Facebook ของห้องสมุด และระบบเชื่อมโยงแหล่งการเรียนรู้ และยังมีการประชาสัมพันธ์ผ่านกรุ๊ปไลน์แจ้งข่าวกศน.จังหวัดชลบุรี คุณครูกศน.อำเภอสัตหีบ ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี ห้องสมุดชาวตลาด ห้องสมุดชาวตลาดระดับจังหวัด และกรุ๊ปไลน์อำเภอสัตหีบ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอสัตหีบ จะมุ่งมั่นพัฒนา ส่งเสริมให้ประชาชนมีนิสัยรักการอ่าน เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ต่อไป